มาแล้วครับ สวัสดี FC ครัวลุงเด่น Family สวัสดีอยังเป็นทางการนะครับ สวัสดีผู้จัดการส่วนตัวจ้ะ
สวัสดี FC ค่ะ อะไร
<sighs> เมื่อย ตื่นตี 5จ้ะ ตื่นตี 5แล้วก็หาปลากัน โอ้โห ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปก็จะเห็นว่ามันมาก เดี๋ยววันนี้เราจะกินปลากันแล้ว วันนี้ EP ของการกินปลา เดี๋ยวค่อยดูปลา เอาเรือไปเก็บก่อน นี่รอเข็นเข้าอย่างเดียว
รถตู้ก็เก่งนี่แหละเนาะ
ฮะ
เครื่องยาวๆมันก็ไปได้อยู่เนาะ
มันไม่เห็นเลยนะว่ามันอยู่ตรงไหนของรถตู้เวลารถตู้วิ่งเนี่ยจะไม่เห็นเลย แต่ว่าดีมันมีกล้องหลัง กล้องหลังนี่เรามองในจอในหน้ารถว่ารถตู้ยังอยู่หรือเปล่า <laughs> เอ้ยเรือยังอยู่หรือเปล่า ดูในรถตู้ดูในรถเราว่าเรือยังอยู่หรือไม่ เดี๋ยวจะเอาเรือไปเก็บแล้วจะให้ดูปลาคนนี้ก็ได้เยอะนะปลากระสูบ
คือว่าได้สองตัว
สองตัวที่ไหนนี่ไงท็อปได้สองตัว
อ๋อ
พี่ได้เป็น10นู่นตัวใหญ่ด้วยมันดูดิมันดูปลากันนะ
เจ้ มา
วะปลานี่ก้างไม่เยอะ ตัวก้างไม่เยอะ
บ่ได้ซื้อมาบ่
กินเบ็ดแซบแซบไหม
โอ้ใสสวย เฮ็ดปลาส้มเนาะ
ปลาส้มก็ได้ กินเบ็ดดีดี
อืมโอ้ยคือสิคักรถ
เดี๋ยว อีก3 วัน เธอเตรียมตัว ที่จะพาเธอไปนอนเขื่อนเนี้ยหน้าไปนอน
เอาว่าสิชวนลุงเด่นไปออกพรรษาอยู่อุบลอยู่นครพนมแหม
เอา โอ้มันไกล
ไกลอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปบ้านนี้ดีกว่า
ไปวันไหน
ที่เวียงแก่นเนี่ยเขามีงานเหมือนกัน
อ๋อเออ
ไปนอนเอารถตู้ไปนอนนี่เวียงแก่น
ที่ลาวเห็นที่ลาวอ่ะที่ฝั่งแม่เขาอยู่นะ พ่อเซียวเธออยู่นะจัดงานใหญ่มากเลย
โอ้ใช่ที่นครพนมที่นั่นเขามีงานใหญ่อยู่แล้วไปเถอะไปเชิญเก็บกันไปโอ้ยายจังไหนนะยาย ไปสวนบ่
สิไปเบิ่งทุเรียน
โอ้จะเป็นไม่เรียกเสียนอีกแล้ว สาวปากใต้อยุธยา เนี่ยตอนขึ้นนี่แหละมันจะหนักหน่อย เอ๊ะ
ต้องดันเอาแล้ว
เดี๋ยวเราเท่ากันก็ได้
ไปไป สิปวดหลัง
มันหนักดิ
ปวดหลัง อัดปลาเยอะ
หนังปลาหนังปลา
มา
นะคะ
เก็บเข้าเซฟเฮาส์ มวนเลยล่ะปลาหลายหลายพี่เขาไปจมคนนี่ได้โอ้โห
ไปเทียนเนาะ
ปลาเยอะอะ แต่วันหลังถ้าไปพี่ว่าเป็นตั้งสถานดีไม่ต้องออกตื่นตี 4หรอกไม่ไหวเหนื่อย เดี๋ยวเอาผ้าเอานั่นรองแล้วก็เดี๋ยว เอาผ้ามาคลุมเอา ผ้าคลุมรถมาคลุมเอา รองเท้าอยู่นี่
แล้วเขาเดี๋ยวให้ลุงเด่นไปก็ได้
ภาพผมได้ก็ได้ครับไม่ได้ก็ได้
ไว้มันแห้งก็ เอาว่าถ้าเอาปลาให้นั่น
ปลาออกหมดแล้วไม่ได้ปลาไม่ได้อยู่ในเรือไป เดี๋ยวรถตู้ไปจอดในนู่นเลย ก้อยดีกว่าก้อยส้มมะนาว
ทำที่ไหนทำนู่น
นู่นน่ะทำนู่นดีกว่า ไปครับมาเรามาดูวันนี้ผลงานเราแบ่งกันไปแล้วนะแต่ว่าโอ้โห คุยกับผู้จัดการส่วนตัวแล้วบอกเธอเตรียมตัวให้พร้อมไม่เกิน อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์นี่แหละ เราจะไปหมายใหม่กันแล้วนี่ไปถอยเบ็ดมาอีกคันหนึ่งนะครับนี่อันนี้โอ้ ถอยตัวธรรมดาไม่ได้แพงมากนะไอตัว 2-3 หมื่นนั่นแหละเก็บไว้ก่อน นี่มาดูผลงานเราครับ
นี่ส่วนของลุงเด่นเนาะ
หน้าไปทำไมตัวเล็กยังไงไม่มีตัวใหญ่เลยเหรอของผมนี่ดูครับดู ไอ้ สะใจมากครับ คือความสุขของนักตกปลานะ ผมว่าผมมาถูกทางแล้วท็อป ไอ้ที่ไปตกปลาหน้าดินเนี่ยไปนั่งแล้วก็ร้อนแล้วก็มดกัดอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ชอบผมว่าชอบสไตล์แบบตีแล้วมันแบบ หลอกลวงปลาเนี่ย
อยากบอกว่าหมานใช่ไหม
เป็น แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกปลา ตีเอาตีเอาโอ้โหดูครับดูผลงานเรานี่ แต่ละตัวครับกระสูบไซส์นี้นะโอ้โหโอ้โห ดูผลงานก่อนครับ เป็นยังไงล่ะ ขอถ่ายรูปสักท่าสิ โปรท็อป ดูฝีมือครับ ไม่น้อยนะไม่น้อยถือว่าไม่น้อยครับแบ่งให้โอไปแล้วด้วยนะนี่ครับ เดี๋ยวเราจะรังสรรค์ปลาพวกนี้ นี่ดูโอ้โหไม่น้อยนะถือว่าไม่น้อยครับ สำหรับผมนะ ไปนอนคืนเดียวอะนะแล้วกลับมาได้ขนาดนี้ ตัวไหนเนี่ย
จะได้เราไปสายเนาะ
ไปสายตอนเช้าอีกวันหนึ่งวันแรกที่เราไปไม่ได้ครับเนี่ยดู นี่ดูโอ้โหแล้วตัวแต่ละตัวนะครับดู น่ากินอ่ะลาบอ่ะเหมาะเลยเนี่ย มาแล้วครับเดี๋ยวจัดเมนูให้ท็อปโมโตได้ชิม วันนี้วันหยุดนาเล่ติดภารกิจโทรหานาเล่นาเล่ก็อยากมากินนะแต่ว่านาเล่ติดงานก่อนอื่นเลยขอบคุณ นาตีมีดเดินป่านะครับ เพจแกนาตีมีดเดินป่า เนี่ยมอบมีดให้โรงเรียนไม้เพิ่มอีกเล่มหนึ่ง แกบอกว่าเป็นมีดอะไรนะเดี๋ยวขออ่านหน่อยนะผมจำชื่อไม่ค่อยได้ ส่งให้โรงเรียนเล่มหนึ่งนะเผื่อมาทำกินปลาแกบอกว่า ชื่อมีด N695 จากออสเตรเลีย ด้ามเหล็ก กันสนิม ดู นี่ อันนี้เป็นแบบพกติดตัวแล้วก็ให้ เขามอบให้ท็อปมาตัวเล่มหนึ่งนะ ของท็อปด้ามสวยเลยเป็นด้ามไม้ไผ่อันนี้เก่าที่แกเคยให้ผมมา คมมากใช้ดีมากติดเรือติดรถดีมากไอ้ตัวนี้มีที่เหน็บคือใครสนใจก็สั่งพี่แกได้เนี่ยมันมีที่นิบก็ใส่ ปุ๊บแล้วก็เหน็บปุ๊บ คือจะกินสเต็กก็อย่างนี้เลย ดูความคมก่อนแล้วกัน ปาดไปกล้วยมันก็คมอยู่แล้วนะ นะปาดใบกล้วยก็คมอยู่แล้วเนี่ย โอ้จะทำงั้นสิ คือเราใช้งานมาหนัก2 วันแล้วอะ2 คืนแล้วอะ เนี่ย เหล็ก N95 กินสเต็กนี่ สุดติ่งครับแน่แล้วก็ มีด้ามพร้อมปาดสเต็กกิน เป็นเหล็กนอกเหล็กนอกหายาก สั่งแกได้ครับนตีมีดเดินป่านะแล้วก็วันนี้นี่เลย ตอนเย็นนี่ขอ2 ตัวพอ ปลาเธอ ก้อยเดี๋ยวจะทำก้อยให้กินทำก้อยแล้วก็ต้มหัวมันต้มโครงมันต้มแซ่บต้มยำแบบสูตรลุงเด่นนะเหมือนไปกินร้านต้นโพ
ค่ะ
แล้วเราก็จะเอาเนื้อมันเนี่ยก้อยแบบใส่มะนาว
ก้อยเหรอ
เธอคิดดูว่าปลานี่นะถ้ามันติดเบ็ดอะไซส์ขนาดนี้เธอดูเนี่ย มันความสุขที่สุดของการตกปลาละ คือได้เลยนะ
อืม
พี่นี่แบบตกปลาหน้าดินนี่พี่ไม่เอาแล้วตอนนี้ ทั้งร้อนทั้งมดกัดทั้งปั้นอาหารเหยื่ออันนี้คือร้อนปุ๊บขี่เรือไปปื๊ด
เป็นยัง
หาหมายใหม่หาหมาสวยๆแล้วก็ตกเอาตกเอา
อ๋อ
มันมีความสุขอ่ะ
มันมาเป็นฝูงเลยเนาะนี่เนาะ
มันมีความสุขมากครับไซส์อย่างนี้นะ กระสูบครับดูโอ้โหก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราขอเกล็ดเลยเนาะ เกล็ดนี้เดี๋ยว
เอาไปยีบ่
ถ้าลาบเนี่ยมีแต่อันนี้พี่จะก้อยอีสานนะ
อ๋อ
คือลาบกินบ่อยแล้วปลาลาบไปไหนก็ลาบปลาลาบปลานี่จะ ก้อย
ก้อย
ใส่ข้าวคั่วผมคั่วใหม่
ก้อยแต่สิเลยได้เนาะก้อยก้อยก้อย
แสบแล้วต้มหัวต้มโครงมัน เดี๋ยวย่างพริก
ก้อยดิบคือก้อยสุกนี่
ก้อยนี้เลย
โอ้ยวาย
โอ้ยสุกอยู่เดี๋ยวก็ใครจะกินก็คั่วเอาไง เราจะคั้นมะนาว
โอ้ย
เนี่ย
เก็ดถือหัว
ถ้าจะให้อร่อยมันต้องเอาเกล็ดโยนใส่หัว
อืม <laughs>
<laughs> บริการเลย
มีกันบังไอ้พร้อมนะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวทำปลาแป๊บนึงจ้า ไซส์เกือบโลมั้งเนี่ยลืมชั่งดูเนาะนี่
โล
ฮะ
โลกับขีดหนึ่ง
โลนะตัวนี้นะ
ข้าวแล้วเนาะป่านนี้เนาะ
แสบได้ มาแล้วครับเดี๋ยว มาแล่ดูอยากลองมีดใหม่นะ โอ้ยชอบคมขนาดแบบชอบป่ะ
ไหน
นี่ เล่นเล่นเลยเนี่ย ของท็อปได้มีดใหม่คมมากรักมากเลยจะเอาฟันอะไรไม่ยอมให้ไม่ยอมผมยอมพ้นใจเลย
เหมือนอะไรเหมือนอะไรเห็นละ
เอ๊ะ
ไม่ใช่
มีดคมมากอะมีดท็อปยิ่งคมแบบโอ้นี่มีดแล่สเต็กเนาะดู
โอ้
นี่
อืม สไลด์สวยเลยเนาะ
โอ้นี่ปลาแซลมอนเนาะ นี่
อืม
จะลาบเมืองก็ได้จะเอาลาบเอาก้อยก็แล้วแต่ท่านถนัด เดี๋ยวเอาคั่วน้ำมันทอดมันจะกินดิบ
โหดูเดือดแล้วสดสดอะดูเดือดแล้ว
ถ้ามันกินดิบแล้วเดี๋ยวเราเอาสบน้ำมัน
อืม
กระเทียมเจียวนะ แบบลาบป่าคั่วแต่นี่เป็นซ่าคั่ว เหมาะ
ไปย่ายติ เอ้ยย่ายมาเบิ่งปลาเฮ็ดจั่งใดดีนี่
ยายมาก้อยป่ายาย มันคือมีหน่อยเดียวว่าสิมัน ตัวบักใหญ่นึง กินเบ็ดมอนคักตีเหยื่อปลอมเนาะ
นี่อย่างนั้นทางอย่างนั้น
เออพอดีเลย ก้อย
แม่
เปรี้ยวๆเนื้อแบบโอเคเลย มีดโคมคักคักกว่า
ทานเอาแล้ว
ไอ้ปลานี่นะมันมีก้างน้อยนะ เวลาเอาต้มเนี่ยคือ ปาดมาเป็นก้างใหญ่เลย ก็คือ ดีอ่ะเมื่อคืนต้มยำโคตรอร่อยเลย ต้มสดๆบนเรือเลย นี่อ่ะนี่ที่เหลือนี่เดี๋ยวเราจะสับแล้วก็
ต้ม
ต้มสดฮ้อนๆพริก นะเอาแต่เนื้อแค่นี้พอละเอาสองตัวโอเคทำปลาแป๊บหนึ่งจ้ะ นี่เดี๋ยวเราจะซอยบางๆมันมีเกล็ดมันมีก้างหน่อยๆนะแต่ถ้าตัวใหญ่ๆนี่ก้างมันเป็นก้างใหญ่อันนี้ก้างเล็กนี่ซอยอย่างนี้ไม่เจอ คั้นน้ำมะนาวเดี๋ยวเอาไปคั่ว เมาะๆส่วนหนึ่ง ที่ก็หั่นไปล้างอย่างนี้นะเดี๋ยวค่อยไปล้างน้ำมะนาวเอาแบบมะนาวกั้น มันให้มันขาวถ้ายิ่งเนื้อปลาสดงี้ยิ่งเอาไปล้างยิ่งขาวนะเขาไม่ขาว ปลาทะเลนี่เขาล้างน้ำทะเลเลยนะเหมือนโดน
ห้ามโดนน้ำจืด
โดนน้ำจืดเลย ปลาน้ำจืดก็เหมือนกัน แต่ว่าน้ำมันใสนี่เนาะปลาที่นี่เนาะ
มันเป็นปลาน้ำมันลึกด้วย สะอาด
ปลาน้ำซาน้ำใสกับน้ำทะเล โอ้โหมีด คมสุดๆเลย อย่าให้โดนมือตัวเองเนี่ย เนื้อก้อยเราก็เรียบร้อยแล้วชอบไหม
แต่ไอ้ไปโต๊ะอ่ะไอ้เครียดเครียด
ไม่เขียน
ยิ่งโต๊ะยิ่งเครียด
ใส่เลยเธอน้ำร้อนๆต้มยำครับอันนี้ พี่จับให้ก็ได้นะปลานี้ พี่จับให้ น้ำเดือดต้มไปเลยครับเดี๋ยวเอาพริก ที่ดูสวนพริกแห้งต้มยำสูตรลุงเด่นตัวมันจะคว่ำใจเย็น นี่
หนัง
ใส่ปอดด้วยเหรอ
กระเพาะปลาอันนี้มาจาก ว่าจะเป็นเมียนหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเป็นกระเพาะปลาเมียนก็รวยเลยนะ ตอนนี้คือเนื้อที่เราจะทำเมนูนี้ครับนี่คือเนื้อปลาที่ ปลากระสูบ2 ตัว หั่นบางที่สุด ติดก้างนิดหน่อย ก้อยครับก้อยเดี๋ยวบีบมะนาวใส่สัก 3-4 ลูกบีบก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะใครชอบสุกนะ กระเทียมเจียวใส่น้ำมันโอ้โหแบบ เนื้อปลาใสมากครับ ถ้าเป็นปลาทะเลนี่ซาซิมิเลยนะเนี่ยดู แต่ปลาตัวนี้อาจจะมีก้างหน่อยก้างใหญ่ครับตอนนี้เรามันเดือดเลย
เดี๋ยวหานั้นเดี๋ยวแก๊สมาไหว
หมอเนื้อนี่นะ บีบมะนาวใส่ไปเนื้อแบบแดงฉ่ำเลยมะนาวสัก3 ลูก ล้างคาวล้างคาวล้างคาวปลา นะครับ ใส่มะนาวเข้าไปดู ยายเพิ่งไปเก็บมะนาวจากสวนมาแบบสดๆเลยนี่ เดี๋ยวน้ำลายแตกเลย
<laughs> หอมมากๆเลย
เจอหมักนาวแล้วน้ำลายแตกพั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 กเลยครับ หมักนาวหลายไซโรดนี่
คันคันหลายๆแห่งดี
มันจะปุ๊ขึ้นมาเลยนะ ป้าดกลิ่นมะนาว
เนื้อมันจะขาว
หายเหนื่อยแน่นอนครับกินแบบนี้ นี่ขันมะนาวไปเรื่อยๆก่อน ใส่เข้าไปอีกมะนาวเราเยอะ จวดอุ้ยต้มกำลังเป็นแต่แซ่บเดี๋ยวใส่มะนาวใส่พริก ย่างพริกขี้หนูสวนทุบพริกใส่เข้าไปมันก่อนต้มแซ่บขนาดเลยเด้อเตรียมตัว กินข้าวเย็นกันครับวันนี้ผู้จัดการส่วนตัวสวัสดีกล้องหรือยังเนี่ยมีกล้องเห็นหรือยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีผู้จัดการอย่างเป็นทางการนะครับ
ใส่ผงชูรสเลยเปิด
โอ้ถุงนี้เอาไปห่อลำปางกันมาดิ นี่ต้มยำหัวปลา ใส่ใบมะขามอ่อนครับเดี๋ยวจะใส่พริกขี้หนูสวนแล้วก็จะใส่พริกแห้งย่างนะ เด็ดเด็ดเลยทำก้อยกินกันแบบแซ่บๆยายกำลังไปนึ่งข้าวอยู่
ใส่บักเขือสมบ่ ต้มน้ำใส่เขือสมบ่
เธอไปแอบขโมยหน่อยได้ไหม
ว่า
พริกขี้หนูสวนอะ
ยังเหลืออยู่
หลายเลย
แต่ได้อยู่บ่แพงดอก
เอามาเดี๋ยวสิใส่เนี่ยแซ่บๆใส่หม้อไฟร้อนๆเลย ลองชิมสูตรนี้ดูครับแซ่บแน่นอน
แซ่บอีหลี
นี่ ดู ผู้จัดการตำบักแตง เมื่อคืนถ้ามีตำแตงนี่น่าจะดีมากนะเมื่อคืนเนี่ยแต่เมื่อคืนก็ซ่าจิ้นกันนะโอ้โหดู เนี่ยตำแตงครับน้ำลายแตกกว่าเลย
สด
โอ้ ตาย ตาย
เอียงก็ได้เนาะ
ปลาร้ามาจากไหนอร่อยมาก เนี่ย
ปลาร้า
สองก้อน มะนาวเพิ่มหน่อย ก้อยครับ แล้วกินต้มยำหม้อไฟวันนี้ เจ็บเจ็บเจ็บเลยวันนี้นะ ใครไม่เอาไป มะนาว
พูดน้ำลายไหล
จี๊ดๆเลย เกลือไปไหนเธอเกลือพี่หน่อย
เกลืออยู่นี่แหละเดี๋ยวให้
โอ้กล้องเธอเบี้ยวดีเนาะ โอเคใส่เกลือ ข้าวคั่วอันนี้คั่วเองกับมือก่อนจะไปออกเดินทางครับเพราะว่าผมอยากให้กินแบบหอมๆใส่ข้าวคั่วเข้าไป
แข็ง
พริกป่น
พอพอพอเผ็ด
ผงแซ่บ
ปาดทอ
เขาบอกว่ามันเป็นอย่างนั้น โอ้ยกินข้าวคั่วกินพริกป่นโอ้ ไปคือน้ำลาย ไปก่อน
ได้พอดีเลย
มายายมาเด้อ
พอดีพอดี
นะเป็นผงๆเลยอันนี้มันต้องมีน้ำปลาหน่อย
อ๋อเข้าขอบคุณครับ
น้ำปลาแต่
น้ำปลา โอ้ยเบิ่งดูกลิ่น สีสันเดี๋ยว
ไอ้ท็อป
ของข้าวคั่วนะยายเนาะ
ผู้ใดเด็กก็เอาครัวเด้อ
เดี๋ยวคั่วเดี๋ยวตั้งกระทะคั่วเลยคั่วร้อนๆ คั่วสะดุ้งนะครับอยากให้ได้ชิมดู สูตรนี้ทอดผมเคยกินแน่นอน อันนี้ก่อนที่จะใส่เครื่องปรุง เดี๋ยวเราจะไปคั่วนะเดี๋ยวเอาโรยๆหน่อยอ่ะโรยให้มันเป็นสีสันหน่อยอ่ะเราเอาช้อนตักชิมดู สูตรนี้ถ้าตัวคือเราไปทำกินที่เขื่อนนะ คือแห้งมาก
มีแต่คนอยากกินอ่ะ
เดี๋ยวเราไปคั่ววัตถุเหมาะ ก็กินก็แบบสูตรนี้ดีกว่าเดี๋ยวกล้องจ้าอยู่ เป็นกับแก้มได้นะกับข้าวเกิดจนหม้อนะ
ลำบะขาว
เดี๋ยวเอาพริกขี้หนูสวนมาทอดมาซอยหั่น
บะขาวเลย
ข้าวอยู่
โหผมกินบะขาวอ่ะ
ข้าวเดียวมืด
ข้าวอยู่
บะขาว
ข้าวเดียวมืด
ข้าวเดียวเบิด
บะขาว
<laughs>
หม้อ
เหมาะ
อันนี้เดี๋ยวเอาไปคั่วได้นะครับ
แซ่บ
แซ่บบ่
ข้าวคั่วหอม
ข้าวคั่วนี่คือโรงเรียนคั่วเองนะเธอปรุงนี่เลย ต้มยำมา เดี๋ยวนะ นี่ร้อนแล้วร้อนเธอเอาช้อนนี่ จุ๊บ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 ให้มันกดให้มันหัก
เนี่ย
ไม่ใช่กดให้มันหัก ใส่พริกที่เราคั่วใหม่ๆครับใส่พริกขี้หนูสวนเข้าไป ใส่โหระพาได้
ก้อยปลาลำ
เอาเลยเธอ น้ำนี่แหละเดี๋ยวแจ่มๆเลยนี่
เผ็ดเลยนะ
ใส่นี่เข้าไปใส่พริกขี้หนูสวนเข้าไปอีก นี่ จวดเข้าไปเติมน้ำปลาเข้าไป มีมะนาวให้หน่อยเติมผงนัวหน่อย มีมะนาวเข้าไปจวดเดี๋ยวเอาต้นหอมผักชีโรยหน่อย เข้มข้นครับปลาหวานมากคือเป็นปลา ต้นหอมหวานอย่างปลาธรรมชาติเนาะ ใส่เข้าไปหน่อย นี่มันยังไม่ได้คนนะครับเดี๋ยวพริกแห้งอะไรจะชูขึ้นมาเยอะนะ
อืม เดี๋ยวซึบ
นี่ดู ใครจะกินคั่ว
มาคุณท็อปตักลงมาเลย
ผู้จัดการคั่วได้
ตั้งไหน
ตักคั่ว
ไม่เอากระเทียมเจียวเหรอ
ไม่เห็นจ้ะ
มากินดิบปะ
ไปกินจ้ะ
คั่วให้หน่อยแล้วแต่คนชอบ
ไอ้กินดิบด้วย
ไอ้กินดิบเป็นไง
ครับ
แบ่งให้หน่อยแบ่งให้หน่อย
แล้วควบหน่อยก็ได้กึ่งเล็กกึ่งเล็กแบ่งกึ่งเล็ก ไอ้ขอหน่อย
นี่ครัวเอาทอบตักเลยครับนี่คือ ต้มยำปลากระสูบสูตรลุงเด่น เมื่อคืนนี่พี่ๆนะๆในเรือนี่
อืม
กินกันนี่คือแบบติดใจอยู่
หมดเลยอ่ะ
เมื่อคืนมาเต็มสูบนะท็อปวันนี้เต็มสูบนะมีพริกแห้งมีแล้วดูสีสันน้ำต้มยำครับ นี่เดี๋ยวตักนี่ใส่เลยโอเคเอาน้ำใส่หน่อย ชูวับเข้าไป สดฮ้อนๆครับนะ ทีมงานเราโอ้รีบกลับก่อนนะท็อปเนาะ
ครับ
นี่
ติดงานกัน
เหมาะขนาดเลย มาเด้อยายเด้อ ตำบักแตง ตำ ไอ้ลาบปลาก้อยปลาได้นี่ ดูนะหอมครับ
ข้าวเดี๋ยวสุก
สุกแล้วนี่ หวานเลยครับ
คนซะก่อน
ปลานี่หวานมากเนื้อมันคือน้ำซุปนี่คือบอกเลยแบบ คือเมื่อเช้าผมจะคุยกับท็อปอยู่เลยว่าท็อปถ้ามีร้านอาหารร้านลาบปลาแถวนี้เนี่ย มาเปิดร้านลาบปลาแถวนี้น่าจะดีเพราะปลาแถวนั้นเยอะ แต่คนหามาเยอะเนาะ
ว่ามัน
มันบ่แม่นหนามันหรือเปล่า
วันนี้ ช่วงนี้ป่าบอกเคยกินแล้วก็คนบอกเคยไป ครับ
หลังจากคลิปเรียนออกเนี่ยผมว่า
คนจะไปแอมนะ
คนจะไปเยอะอยู่
ผมไปก็อาจจะไม่มีที่ได้ปลาร้าเนี่ยเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะครับ FC นี่
แซ่บ
ชอบลองชิมดูนี่ต้มยำเป็นไงรสชาติ
ชิมแล้วครับแอบชิมแล้วแอบชิมแล้ว
เคยกินก็เคยกินต้มยำป่าสุนี่ก็
บอกครับ
ต้องใส่หม้อไฟ แล้วก็
แต่จำสูตรไว้แล้วครับจำแล้ว
นะ นี่ดูสีสันน้ำครับ
โอเค
พริกขี้หนูสวนนี่
อืม
พริกขี้หนูสวน นะดูนะ เพิ่มมูลค่าของ ปลากระสูบขึ้นมาหลายหลายเท่าตัวเลยนี่ เดี๋ยวจะว่าอวยอีกแล้วเดี๋ยวลองชิมดู เธอเอาจานแบ่งให้ท็อปหน่อยนะ
นี่เป็น
จานให้ท็อปได้กินตัวนี้วะ ต้มยำปลานี่รสชาติแบบ สุดติ่งจริง แล้วโรยโหระพาหน่อย
เอายายนางขาโรงเรียนหน่อย
ต้มยำแบบน้ำแบบ อย่างนี้เลยอ่ะต้มยำครับเนี่ย ฟังเสียงก็แล้วกันนี่ตำแตงข้าวเหนียว ยิ่งกับปลาน้ำโขงอะเธอ ยายลองชิมเบิ้งน้ำแกงไหมแซ่บคักแท้
สอนมันสอนยายอยู่ดิ เอาน้ำใส่อีกบ่เอาน้ำใส่อีกบ่สิได้
บ่ต้องเด้
นี่ไหมใส่นี่ไหม
เออน้ำมันนึกว่า
เฮ้ย
น้ำใส่นั่นรส
อันนี้แซ่บจริง
ฮะ
อันนี้เต็มสูตรเลย
ฮะเต็มว่าสุดก่อนครับ
นี่เหมาะนี่เหมาะนี่เต็มสูตรเลย
สไลด์เจครับเอ
ไอ้แบ็ค
แบ็กเนาะ
ไอโอ
โอเนาะ
นะ
แซ่บมันบ่มื้อนี้ แซ่บ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นยังไง ตอนที่มาปลานี่ จอนทำมาคาวมากนะปลานะพูดถึงคาวเนาะ
แต่ ไม่คาวเลย
กลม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 
เพราะไอ้บอกกินคาวไปแล้วไง
ปกติไปหาปลามาไม่เอาปลากลับบ้านนะ
บอกกินไอ้บอกกิน
กินแต่ข้าวเดียวที่
จ้ะ
กิน
นี่แล้วก็เอาข้าวเหนียวจ้ำไปเลยนี่
กินข้าวเดียวหมด
อ่ะเปิดเลยเปิดเลย
โรยหน่อย
เออ
ค่ะกินเลย
เลยเขา
เปิดเลยเปิดเลยปุ่น
โรยหน่อย โอ้น้ำแกงดีมากเลยอยากให้
เดินทางปุ่น
FC ได้มาชิมดู น้ำแกงดีดีครับนี่หัวมัน
เขาอัน ถือเขาเก้าผู้ใดผู้เหลือง
คือปลานี่ไม่มีก้างเล็กครับ แล้วน้ำแกงนี้เลยนะ
เก้าคนขาว อันนี้คั่วใช่ไหม
พี่กลัว
โอ้ย
เด้
น้ำแกงหวานมากเลยอะ ไม่ได้หวานผงเกี่ยวกับผงนัวนะแต่ว่าเกี่ยวกับความสดของปลาครับ
อันปลาอันออร์แกนิกลุนาเลด้วยนี่ ปลูกใส่ในฟองโฟม
ยังว่าเมื่อได้เฮ็ดเมียงปลา
พักนาเลบ่
พักนั่นเลยเอาเลยครับ
ครับเราเอาข้าวเหนียวจ้ำกันเหรอ
ฮอด
ยกเลย
โอลง เอาองโคโลง
ได้แล้วล่างมาแล้ว
ข้าวเหนียวห่อนๆนี่
ผมมากก็
จ้ำดู กับผักหลายๆอย่าง
อืม
บ่เหมือนลาบเมืองอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งก้อย
ลาบอีสาน
อยู่ที่ข้าวคั่วด้วยนะ ข้าวคั่วนี่คือไฮไลท์ของนี่ข้าวห่อนๆครับ
เนาะ ก้างกับผมนี่นะ
อ๋อ
กินได้เลย
ครับ กำหน่อยยังป๊อก เวลาไปเขื่อนเอามะนาวไปเยอะๆเนอะ ใช้ได้ดีด้วย
เนาะเดี๋ยวเอาไปเลยเอาไป
ได้ยกหัวไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราเออนั่นแหละ แต่หัวมันน่ะมีแต่เนื้อเลย
หัวนี่สิ
แซ่บกับการทำปลา เดี๋ยวเอายายทันไปด้วย ไปเฮ็ดปลาส้มอยู่พุ่นเลย
ต้องเฮ็ดน้ำเขามาเนาะแต่
เอาทอด
ต้มไหมแซ่บเนาะ
เอาข้าวสารไปด้วย เอาข้าวสารไปด้วย ลำเนอะ
เนาะ
ต้มซุปนี่ก็กินก่อนครับ
ก่อน
คนทางอื่นไปหาเขาเจ้าบ่ค้างบ่
บ่ เขื่อนมันใหญ่ ใครหาก็ได้
เขาก็ต้องการให้คนจะเขื่อนให้เจ้าบ้านหากินนะเนาะ
ครับ
ยายมันไม่ใช่แบบเอาอาหารโยนไปแล้วก็ให้รอมันกินนะ คือต้องใช้ศาสตร์ในการหา
ต้องไปหามันอะ
แล้ว
หัวมันฟาดมีแต่จิ้นเลยเนาะ
ลองชิมดูหัว
เนี่ยแก้มมันจิ้มหมดเลยนะเออ
มันงานแล้ว
เนี่ย
ห่อนเลย
เนื้อผมว่าถ้าเป็นปลาเขื่อนอย่างนี้นะเกรดเดียวกับปลากระพงเลยนะ ไม่ได้โอยนะแต่ว่าเอออร่อยนะ
ต้องคนทำเป็นด้วย
เขาเอิ้นปลาขาวยังเนี่ย
ต้องคนทำเป็น
ปลากระสูบ คนเหนือห้องปลาซิก
สิรวยไปหนาอยู่เขาติดไหม
คนเมืองป่าซิกคนใต้ป่าโสดเนาะคนไทยป่ากระสูบ
จังไดจังสิรวย
คนอีสานเอิ้นป่าอย่างนอน
บ่ท่านได้ขายเขาลงหรอ
เอา
เขาลงอยู่ละ
เหลือ9 บาทนึง
เอา
จะเลยเลยดี
ก็เงิดอยู่ว่ามันลงได้ยังไงเขา หน้าก็มีแต่หม่องท่วม
ใบนะ
ผักแค
กินกับลาบปลาให้ครับแซ่บ
สมุนไพรนั้นแหละ
เพราะว่ามันก็ห่อนเนาะ มันแสบอยู่มันห่อน
เดี๋ยวขอยกหัวปลาหน่อยหางปลาก็ได้ เอาท็อปยกก่อนท็อป
เผ็ด
ไอ้ทำเอาหัวอยู่นี่ปะ
เออไอ้กินเข้าไปหลายกำแล้ว
ก็กินหลายๆเจ้าให้มันมีแห้งกินข้าว
แต่มันอิ่มแต่มันอิ่ม
ปกติท็อปมันจะ
บ
กินปลาเท่าไหร่นะ
กินปลาเลยบกินปลา เอาไปว่ากับกิน
เจอฝีมือโรงเรียนแล้วติดใจแล้ว
อาจจะหิววะ
หิวด้วยมั้งก็
เนาะ
ไม่หิวแล้วกำลังกินข้าวเที่ยงกันมาครับ
เออกินลาบเนาะ
ตอนเที่ยงนี่เอง
กินปลาเนี่ยแล้วเว้ยมันดีก็ กินซีนกินนะ
ตอนออกมา ไอ้วิกเซียนวิกได้ตัว2 โล
ตัวใหญ่อะ มีแต่ตัวใหญ่
มันบ่ข้าว
เขาอะไรบอกเขาเนาะ
มันบ่ข้าว
บักขาวเนาะ
แต่ตอนทำมาข้าวมากเนาะ
ก็ข้อปลานั่นมันยังข้าวเลย
ห่อน
<laughs> เรียกว่ามันห่อนแล้วล่ะ
อืม
แต่มันแจ่ม
กินกับหม้อไฟเนาะต้องกินร้อนอย่างเงี้ย
ขออนุญาต
หยุดไปได้
กระดาษทิชชู่เขาอยู่ไสวะ อยู่บ้านพุ่นเนาะเขาบ่ได้เอามา
นี่ถ้าไปกินอยู่เขื่อนทำเน็ตอะท็อป
โอ้หมดเลยนะแป๊บเดียว เสร็จ เดี๋ยวได้ไอ้
กินกับผักจีเนี่ย
แบ็กกับไอ้ เจ๊ รอกิน
ไปกันกี่คนก็จะห้าหกคนเนาะ
หลายอยู่
อืม
เจที่เอ็นไปน้ำท่วมน้ำกันบ่
มันจะไอ้วิกก็ไป
วิ่งเข้าไปวิ่งเขาก็ได้เยอะ
เอาเรือไปเป็น10 ลำนู่น
อืม
ไอ้ท็อปประกาศว่าจะไป
เขาตามไป
เอฟทั้งเพื่อนฝูงทั้งน้าๆเขามาจาก
เชียงใหม่
เวียงแหงเจียงใหม่
อืมม่วนเลยเนาะ
10 กว่าลำได้กลับบ้านทุกคนเต็มถังทุกคน
โอ้เขาได้เยอะเนาะ
ก็เยอะกว่าอีก
ได้เยอะเขาได้เยอะ
หลังมานั่นนะอาจจะไม่ชอบผมแล้วทีเนี้ย ไปชี้หมายค่ะ
<laughs> เฮ้ยเขาบอกหมายอยู่แล้ว
พวกเขาบอกโรงเรียนไปบอกหมายคนอื่นรู้
เออเขาไม่ได้ห่วงครับบอกเลย
ผมหอมเนาะ
ครับอยากขึ้นไปกันไปเลย ปลามันเยอะ
ป๋าชาญ
เออปลาชาเด็ก
ป๋าชาญพี่หนึ่ง1112เนาะ
หนึ่งเวียงแหงกับหนึ่งสไลเดอร์บันเทิง หนึ่งนิด
ลุงนิด
วิก
วิ
แล้วก็หวานบันเทิงเนาะ
หวานบันเทิง
แล้วก็ทีมงานณเดชน์เชียงราย
อืมไปกันหลายแต่ไปกันคัก
ไปเยอะ
ณเดชน์
นอนกันเต็มแพ
อ๋อมีฮอดแพบ่
มีแพ
อืม
แต่คนมันเยอะมันนอนไม่ไหว
หลายทับก็
กลางคืนเมื่อคืนเช้าพี่ตื่นมาพี่ก็นึกว่า เสียง ฟานโขก เปิดประตูรถตู้มา มีคนมาแกล้งเราหรือเปล่าอะไรไม่ใช่หรอ บนศาลา ไปร้องเพลงกัน
ปีดปาดปีดปาดเลยนะ
ร้องเพลงกันเต็มเลย
แข่งกัน
แข่งกันร้องเพลง ดีผมนอนในรถตู้ไม่ได้ยินอะไร
ไอ้ท็อปนอนไหนอะนอนในรถตู้โรงเรียน
ไอ้นอนในเต้นครับ
อ๋อ
นอนด้วยกันหมดแหละแต่พี่นอนในรถตู้ อ่ะ โอ้ลองมาทำดู ไม่ได้โอยแต่ผมว่าปลานี่อร่อยมันหวานยังมันบอกทุกบอกคาวเนาะ
ครับ
รสชาติดี จริงๆอ่ะวันนี้ถือว่า ดีเลยผมชอบอ่ะ
อันนี้เปิดเมนูใหม่นะ
นะ
ครับบ่เคยเห็นเลย
เดี๋ยวไปรอบหน้าจัดให้แบบนี้เลย
อย่างก้อยป่านี่
เขาบ่เคยกินกันเด้อ
นี่เนาะ
โอ้อิ่มแซ่บ
คนเมี่ยงสิก้อยแบบซอยๆแล้วคนก็คลุกเลยเนาะ
ซานั่นซา
ซาไปเลย
พูดถึงนะ เอา คนที่เขาไปหาปลาไม่มีใครกินเลยนะเขาก็เอาไส้หมูเอาอะไรไปลองทำอย่างเงี้ยเขาได้ชิมนี่
ผมเมื่อคืนหมดนั้นน่ะ
ผมต้มไปให้หม้อหนึ่งโอ้โหเมื่อคืนนี่
หมดเลย
น่าจะหมดอะ แต่ละคนนี่ปลาเต็มถังเต็มถัง
มีแต่เราเนาะนิดเดียวเนาะ
แต่วันนี้เราเยอะวันเก่า โอเคครับขอตัว กินข้าวก่อน เหลืออีกไม่กี่วันผมจะไปอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวรอไปโอนรถคันขาวเสร็จ จะพาผู้จัดการไปนอน
ไปตกปลาหรือไปดูที่
ตกปลา รักแจ้ห่มเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวจะทะเบียนบ้านจะไปอยู่แจ้ห่มละ
จะเป็นไปอยู่สู่หมองเนาะ คนทั่วประเทศตัวนี้ตัวนี้
โอ้มันเขื่อนหน้าลงเขื่อนหน้าเที่ยว
บรรยากาศดี
ตอนนี้ผมรักอำเภอแจ้ห่มแล้วครับ
อุ้ยไฟหมอกเย็น
เย็นไม่อากาศเป็นอย่างนี้เย็นมาก
เย็น
แม่น้ำเนาะ
เย็นมาก
ไปละเจอกันใหม่ EP หน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนี้นะครับขอบคุณท็อปโมโตด้วยนะครับนายทันเดอร์
ครับ
เจอกันใหม่ EP หน้าเรา4คนขอตัวไปก่อนแซ่บอีหลีไปแล้วครับสวัสดีครับ
แซ่บๆต่อ
มาเด้อยังไม่เลิกง่ายนะเนี่ยกำลังจะเริ่มครับ เนี่ยย้ายเอ้ยมันเหมือนมีกระดูกมันเหมือนมีกระดูกน้อยนี่เนาะ เนาะไปเนาะ
ปลาลาย
แซ่บๆเนี่ย